คนนี่ณนะทับเที่ยงอยา่างอู้นี่จะชอบมากเลยมีอ,อ๋อเขาเรียกว่าอะไรมะข่ามะแข่งเลยด้านหน้าด้วยนี่เมื่อกี้เผลอไปกดผิดนะฮะนี่เป็นสไตล์จาบโรงแรมบูติกนะฮะสวยมากเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันนะฮะทุกคนจั๊กด้านหน้าจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันทุกคนไป น,นี่จะมีสระน้ำร้อนบริการย4ิบสี่ชั่วโมงอ๋อนี่ไงสระน้ำร้อนนี่จะมีนะฮะลงก่อนลง่อุ่อาหารมาทาน<ม>บ้านสุบิม,มน์แอนแอนถึงแล้วทุกคนนี่จะาอาจะเราเปิดออกมาว้าวนี่จะโรงแรมนะครับน่ารักมากิวงามมากทุกคน นี่นี่นี่อยู่สิจ้ะเลิศมากเลยทุกคนจทถ่ายนี่ต้นปาลมอยู่ด้านข้างไม้สักอยู่ข้างๆนะครับดูห้องสิน่ารักมากเลยเลิศมากนะครับมินิบาร์ห้องนาำอุ่นจ้ะทุกคนครบคันนะจ๊ะนี่ต้นไม้เข้ามาได้แล้วลูกนี่นะครับบรรยากาศเย็นมากเลยอย่างคงจะา ห้องนะทับเชียงบูติกเดี๋ยวเราจะไปเดินในเมืองกันนะครับนี่จ้าถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ลงใน Facebook สักหน่อยนะฮะปึบ,ปบแล้วก็พื้นนะฮะเลิมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปในเมืองจะไปหาของกินง่ายๆอุ๊อยากกินข้าวขาหมูมากเลยเป็นคนชอบกินกระเทียมเดี๋ยวเราออกไปเนาะไปดูกันอ่ะเราไปจังเรานักเดินทางเราต้องเดินทางนะฮะทุกคนออกเดินแหมสะดุดซ่าเสียงดังลัง่นนะฮะทุกคนอันนี้จา่าจะไม่ซ้ำใครที่ใดในโลกนะฮนะสปาท้าใช่ไหมที่แช่ตรงนี้เลยจ่ะทุกคน นี่จ้าทุกคนนั่งแช่เท้าได้เลยนะจ้าเป็นสระน้ำนะฮะอ่ะเราไปหาของกินกันแบบง่ายๆทุกคนจ้านะฮะนี่นะครับเราจะออกจากโรงแรมออกจากโรงแรมเราเลี้ยวซ้ายเดินไปนะครับมาชมเมืองกันในโรตรีสีตังอยู่ตรงนี้ข้าวคุกขปิกนะฮะข้าวขาหมูไข่ตุนหมูตุนข้าวไข่ข้นตรงนี้ก็มีจ้า ทุกคนพอเราเดินออกมาใช่ไหมครับเราก็จะเจอ3มแยกตรงนี้เราเลี้ยวขวาเลยยาทั้ซ้ายมือเนี่ยไปโรงพยาบาลตรงังก็ไม่ไกลนะยาแต่เราไปสารกลางตรงหอนอาฬิกาตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นเรียกว่าซิตี้ซิตี้จ้าอันนี้เป็นตลาดขวามือนะฮะไม่ไกลาจากอันนี้เรียกว่าแยกกองทุนใช่ไหมฮะแยกกองทุนหรือเปล่าเห็นเขาเขียนป้ายเอาไว้ทุกคนจาก,จากโรงแรมไม่ไกลเจอตรงมานี่ฮะ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจังหวัดตรังเป็นจังหวัดแรกนะครับที่ยางพารามาปลูกนะขอสิทธิเจ้าพยารัตสานุประดิษฐ์เป็นคนเอาต้นยางพาราต้นแรกก็ที่ยังอยู่นะต้นยางพารานะฮะเราจะไปซ้ายมือตรงนี้จะเป็นศูนย์สาธารณะกระพังสุรินนะใครจะเดินศูนย์สาธารณะไปได้เลยทางโรบินสันแต่เราไม่ไป